ก็สวัสดีเพื่อนๆและสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาเล่นแจ็คนะครับ ฮะ สรุปกูไม่มีบทบาทแล้วใช่ไหมโชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อน หนึ่งร้อยห้าแมตช์อัตราชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ปัง
มันมากพอที่จะให้เพื่อนไว้ใจได้ไหมครับน้อง
Nope.
อ๋อ คนแรกเอาแก๊กมาเลยงอ ต้องอย่างนี้ที่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ต้องงี้สิ ควรดีอ่ามันเป็นทางของพี่อยู่แล้ว จุบจุบแหละจุบจุบไปทิ้ง ร่างเทพขอบคุณ ขอบคุณครับ จุบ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 ไปทิ้ง อ่า ไปได้แต่ใดมาหรือ แข่งวะ บอกว่าเขาถามว่าไปได้แต่ไรมาใช่ไหม เขาบอกว่าไงวะ แชมป์โลกมาเออแชมป์โลก แชมป์โลกมาเขา
ปัง
ไอ้เหี้ยโคตรปวดเลย มีแชมป์โลกอยู่ มีแชมป์โลกอยู่บอกเลยใสๆเกมเนี้ย
Nope.
ทีมมันไม่มีแทงนะครับดูจากการดับตัวแล้วทีมเราว่าทีมเราน่าจะได้เปรียบพอตัวเลยนะพี่ว่าอืมอืม อืม ซึ่งนี่เราที่สามเอง อ่า แต่เย่หาว่ากัน <laughs> เนี่ยครับทีมดีเนี่ยแบบมีความสุขนะไม่ต้องเก่งก็ได้แต่พี่ว่าทีมดีมันมีความสุขมากเลย ลืมเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เอาเอามันเอามันเอามันปิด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 รอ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 แตกแตกไอ้ก็แตกไอ้ก็แตกแตก แตก สวย ได้อีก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 มีโปรได้อีกได้อีกเพื่อนสวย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 ไล่มัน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 เอ้ยใจเย็นใจเย็นผู้บ่าว คุมขวบน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปก่อนอืม เฮ้ยล่างล่างมีปัญหาไว้เพื่อนกำลังไปเพื่อนกำลังไปกำลังไป ไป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 เนี่ยทีมดีไม่ใช่หรอครึ่งนะทุกคน แตกแตก สวยเฮ้ยยังไม่อยู่ในป้อมเหรอเฮ้ยสวยสวยสวย ฮิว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  เฮ้ยเท่ว่ะหุ้ยยันโอกาส เฮ้ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมันหลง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 เพื่อนมันหลงมันหลงเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ เอาดิเอาดิเอาดิแตกแตกตรงนี้แตกแตกแตกบอกเลยแตกพลาดแล้วพลาดแล้ว แตกเรียบร้อย ล้างต่อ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  เฮ้ยกลาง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  เดือ เออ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 พารุนติดมา พารุนติมา เอ้ย ทุบทุบทุบ เฮ้ยมูหลักกำลังโดนมูหลักกำลังโดนกำลังไปกำลังไปกำลังไป กำลังไปเพื่อนกำลังไปเพื่อน นี่เอานี่นี่แตกเอาดิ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 เอาว้าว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 เรียบร้อยตามดิเฮ้ยแวนตามดิเพื่อนเฮ้ยเพื่อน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 เอาดิเอาดิอยู่นี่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  อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ร้อยดูดดูด แตก เอาอีกเอาอีก พี่มันโหดทุกคน แตกไอ้ไปโดนไอ้เอาไม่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 ขอไม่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 เห็นปะเล่นแก๊กมันต้องเล่นเกรียนๆนะเพื่อนน้องๆทุกคน เฮ้ยมันอยู่นี่ว่ะมันอยู่นี่ว่ะมาไวว่ะ ไปล่าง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 กำลังไปเพื่อน เอาดิเอาดิมันห้าวเอ็กเนี่ยมันห้าวไอ้สัสห้าว ห้าวเพื่อน เอ้ยว้าวว้าวว้าว เอาเอางงเอากูเป็นคนว้าวกูอีก เพื่อนเพื่อนไปกำลังไปเพื่อนกำลังไปกำลังไปสวยสวย สวย ดูด โอ้ อยู่กับพี่แบบแม่นทุกตัวไม่เคยดึงพลาดแล้วทุกคน สวยสุดแน่นอนแน่นอนแน่นอนปวดมาละปวดมาละปวดมาละเอาป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมนี้แตกก่อนเพื่อน แตก แตก แตกเอาดิเอาดิเพื่อนแทงให้แทงให้เอาดิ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  สวย เอาต่อต่อทุบให้ทุบให้ยังไงยังไง เอ้ยได้ได้ได้มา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 เพื่อนได้มาได้มาสวย สวย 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 เอ้ยเกือบแตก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 ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอาพี่บัตรตั้งใจ แตกแตกดูดกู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 ดูด สวย ไปแล้วไปแล้วเอ้ยเพื่อนยังเลือดเพื่อนยังเลือดเพื่อนยังเลือด สวยไปแล้ว บุหลาตาย
An ally has been defeated.
เราจะไม่ขับเพื่อนเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมเราทุกคน อ้าวตายไงวะอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีนะ พิษอะไรพิษตัวเลนที่ไหนอุ้ยแตกแตกอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมดก็เอาบินไม่ขึ้นเครื่องตก เรียบร้อยเพื่อนกู เอาปะล่ะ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 กลับบ้านกลับบ้านเพื่อน อ้าวแต่
An ally has been defeated.
อ้าว เพื่อนรับหน่อยเพื่อนรับหน่อยเพื่อนรับหน่อยเออมันไม่กล้าหรอกเหี้ยกู แตก ดูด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 สวยสวยสวยปาดสวยปาดสวยดูสวยแล้วดูสวยแล้วยังไงเพื่อนยังไงยังไงจังหวะนี้ยังไง เท่โหดเกิน ตุเล่นตุเล่นตุเล่น เรียบร้อยแตกโดนได้เอ้ย เราดึงสวยปะแก้ก่อนให้ก่อนไปก่อนไปก่อน เรา ดึงสวย สวยสวยไว้สวยปะ สวยค่ะจุ๊บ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  แตกเอ้ย ขึ้นสวยสวย สวย เออเอากูอ่ะเพื่อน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  เฮ้ย จับกะเฮ ทีมเดิมมะทีมเดิมมะไม่เอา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  อย่าเลย อย่าดีกว่าเพื่อน เอ้มาจามามาจามาเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน เห็นไหม มันยังไม่กล้าไล่พี่คิดดูทุกคนเพราะมันแบบกลัวพี่ทุบทีเดียวแตกไงอืม damage พี่แรงเกิน แตก แตกแตก แตก สวย เสร็จกูแน่ ตัวแผ่นดึงดูด แตกเอาโอ้ยชึกเดียวแตกเป็นไง double kill เฮ้ยนี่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  เอาแฟดถอยหลังแฟดถอยหลังยังไงแฟดถอยหลังยังไงทุบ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 เรียบร้อย โดนพิษอีกหานั่นอีก อีหานั่นมีดอก เออแม่งหาดีเว้ยเฮ้ยทุกคน ยังไงครับป้อมนี้ต้องแตกก็เฮ้ยจริตไม่ถึงห้าเกินไปเฮ้ยมึงทิ่มแก่ใครเอ้ย ไม่ดีนะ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 คุณหมีทำอย่างนี้นะระวังนะชลิมนะชลิมเอ๊ะชลิมชลิมดูด สูดทุบไปแล้วเพื่อนเพื่อนอย่าหนีเพื่อนอย่าหนีเพื่อนอย่าหนีรีโปรับหน่อยรับกูหน่อยเพื่อน รับกูหน่อยเพื่อน แอะ เพื่อนไม่รับเลยเพื่อนเพื่อน ห้าวป่าหาย เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนอย่าเพิ่งบอกถอยก่อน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  ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น กำลังไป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 ถอยก่อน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  เฮ้ยโหดเกินโหดเกินโหดไปแล้ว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 เออมีส่วนร่วมกูต้องมีส่วนร่วมกูต้องมีส่วนร่วม หายเรียบร้อย จบได้เลยจบได้เลยยังยังไม่จบยังไม่จบไม่มันเลยเพื่อน จึก เรียบร้อยไล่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 อู้แปดไล่เลยโหดเกิน เฮ้ยมันมาจากไหนวะ เออฝั่งนู้นด้วยใช่ไหมทุกคน เอ้ เรียบร้อยแตก แตกดูดนี่อยู่นี่เพื่อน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  ทักตัวทักทางทักตัวยังไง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  มาแล้วเพื่อนกูมาแล้วกองเขียวกูมาแล้วมานี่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 โหดว่ะแน่นอนแน่นอนโคตรตึงตึงสุดแล้วคนนี้ตึงสุดแล้วเอสเรียบร้อย ถ้าได้ดูนี่ เจ็บห้า ทำได้ที่ไหนอะไม่ไกลหรอกเพื่อนเพื่อนไม่ไกลหรอกเพื่อนเพื่อนแค่สามสองเองเพื่อน อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบเพิ่งจบเพิ่งจบ ตายตาย แม่งไม่ตายวะเออมันน่าจะตายนะ
Nope.
เกมนี้จบไวเกิน จบไวนะพี่ว่าจบไวมากเลย
Who dares face the mighty Lu Bu?
เอาเถอะยกให้ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับแกรกจุดป่วนในป่า ไม่ เออขอบคุณที่แบกจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ด้วยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
Niggas in my grill tryna phase me.